มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
ว วันนี้กุ๊กกับไก่จะมาแนะนำซีรีส์จีน
The Day of Becoming You
หรือว่าภาษาไทยชื่อว่าวันนั้นที่ฉันเป็นเธอนะคะ
มีทั้งหมด 26 ตอนค่ะ ดูได้ซับไทยที่ iQIYI
เรื่องราวนี้ก็เป็น Romcom โรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เป็นเรื่องราวของไอดอลหนุ่มผู้หล่อเย่อหยิ่งเย็นชา และนักข่าวสาวผู้น่ารักสดใสร่าเริง
แล้วพระเอกกับนางเอกใครเล่นจ้าเธอ
พระเอกคือจางซินเฉิง จากเรื่อง Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝันเมื่อปีที่แล้ว รับบทหัวหน้าวงไอดอล3หนุ่มหล่อนางเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ น้องเหลียงเจี๋ยซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะอยากกับข้าแล้วก็เรื่อง
อ่า ดุจฝันบันดาลใจ
ที่เพิ่งจบลงไปนะ
อืม
นางเอกเนี่ยรับบทอวี๋เซิงเซิงนักข่าวสาวผู้น่ารัก พระเอกของเราเนี่ยนะ คือเจียงอี้เป็นหัวหน้าวงบอยแบนด์ที่สุดแสนจะเย็นชา แต่ว่าครอบครัวของเขาแยกทางกัน เขาก็เลยมีปมในใจไม่ชอบใกล้ชิดกับใคร ในห้องเนี่ยนะแกคือมีความเป็นพุทธศาสนาเป็นเซนแบบไม้เมยใครจะเข้าห้องถอดถุงเท้ารองเท้า แล้วก็จะมีนางก็จะมีเกาลัดอยู่คู่หนึ่งเอาไว้แบบว่าคลึงตลอดเวลา ส่วนนางเอกเนี่ยจริงๆนางเป็นติ่งดารา แต่ไม่ใช่ติ่งพระเอกนางเป็นติ่งของเพื่อนร่วมวงของพระเอกซึ่งทั้ง3คนเนี่ยในวงเนี่ยเขาก็อยู่บ้านเดียวกันตอนนี้วงกำลังจะแยกย้ายกันแต่ละคนกำลังจะแยกย้ายไปทำผลงานของตัวเอง
อ่า อืม
นางเอกของเราเนี่ยนางเป็นนักข่าวสายบันเทิง ซึ่งไม่ใช่ปาปารัสซี่นะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด ความแตกต่างก็คือนางไม่ได้ตามจิกตามไปถ่ายรูปเอามาสร้างข่าวลือแฉแบบผิดๆเพื่อเพิ่มเรตติ้งแต่ว่านางจะวิเคราะห์ข่าวบันเทิงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูถูกนาง
อื
นางก็อยากได้สกู๊ปก็เลยปลอมตัวเข้าไปเป็นติ่งของพระเอกในงาน
ม
meeting วันเกิด แต่วันที่ไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยพระเอกก็รู้ว่านางโกหกไงเพราะไปแอบได้ยินนางพูดว่าอ้าวเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับตัวจริง
อ่า
แต่ก็จับพลัดจับผลูยอมมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็เกิดเหตุลิฟต์ตกลิฟต์โดยสารที่ทั้งคู่โดยสารไปด้วยกันตก
อ๋อ
และสองคนนี้คือเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน วันนั้นฝนฟ้าคะนอง
ฟ้าผ่าไปอีก
พอฟื้นออกมาจากลิฟต์อ้าวเธอเป็นฉันฉันเป็นเธอสลับร่าง
สลับร่าง สลับร่างสร้างรัก
ความฮาก็เลยบังเกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะ คือต้องยอมรับว่าพระเอกของเรานะ เล่นได้น่ารักมากแกคือดูแลเชื่อว่าแบบนี้มันนางเอกอะนี่มันผู้หญิงอะถึงขนาดแม่จีนเนี่ยนะคะ
อืม
บอกว่าสมควรได้เข้าชิงสาขานักแสดงนำฝ่ายหญิงนะ <laughs> ตลกมากคือพอตื่นขึ้นมา แล้วก็มีแบบคุณหมอเพื่อนผู้ชายเข้ามาก็ตบหน้ามาจับตัวฉันทำไม ตลกมาก คราวนี้เรื่องวุ่นวุ่นหาหามันก็เลยเกิดขึ้นเพราะว่า
ฉันรู้แล้วนางเอกเนี่ยต้องไปแสดงเป็นไอดอลใช่ไหมส่วนพระเอกต้องไปแสดงเป็นนักข่าวต้องสลับบทบาทกันงี้แล้วยังต้องรักษาภาพลักษณ์ไอดอลให้พระเอกไปด้วยงี้
พระเอกเนี่ยคือปกติเขาแบบเคร่งขรึมเย็นชาใช่ไหมการเนี่ยซึ่งจริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.4 เนี่ยแทบจะต้องไหว้กราบกรานใช้ทุกวิถีทางข่มขู่ให้ไปทำงานดีๆทุกครั้งพอไปเป็นคราบนางเอกไปถ่ายโฆษณาเพื่อสิ่งแวดล้อม
น่ารักกรุบกริบเพราะว่านางเอกเป็นคนน่ารักสดใสอย่างนี้
ใช่ มีความตลกมาก
ผู้จัดการน้ำตาไหลเลยไหม
ทำไมไม่ทำตัวดีๆอย่างนี้ตั้งนานแล้ว คือนางเอกมีความเข้าใจไงฉันเป็นติ่งดาราฉันรู้ว่าจริงๆแฟนคลับต้องการอะไร
อ่า อยากได้อะไร
ทั้งสองคนนี้เขาก็เลยได้มาใกล้ชิดกันเพราะว่าจะต้องหาทางพยายามกลับเข้าร่างของตัวเองแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไปก่อเรื่องก่อราวตอนอยู่ในร่างอีกคนไงพระเอกเนี่ยตัวจริงเขาอะคือต้องรักษาหุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะกินข้าวน้อยมากนางเอกคือแบบทำไมฉันได้กินแต่ผักแต่หญ้าจนวันหนึ่งแบบหิวมากทำไงดีอุ๊ยมีเกาลัดที่พระเอกคลึงมา7 ปีนางเอาไปทุบประตู
แล้วก็กิน
แล้วก็ไม่เห็นมีเนื้อเลยก็คือมันเขาคลึงมา7 ปีแล้วมูลค่า600,000แฟนคลับซื้อให้
ว้าย
แล้วเพื่อนในวงกับผู้จัดการก็แบบเกาลัดลูกนี้แบบแกห่วงมากอยู่ดีเอามาทุบทำไมพอนางเอกรู้นะคะก็
รักมาก
เครียดส่วนพระเอกไปตอบตกลงไกลๆจะเป็นแฟนกับผู้ชายซึ่งจริงๆเป็นรักแรกของนางเอกแต่ว่าตอนนี้เป็นแค่แบบรุ่นพี่แม่ตอนนี้คือแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกันแล้วแล้วต่างคนต่างกลับร่างของตัวเองกลายเป็นว่าแบบเกาลัดฉันหายไปไหนเอาแล้วฉันเป็นแฟนกับพี่คนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไปดูความน่ารักสดใสแล้วก็
อ้าวเอาก็ควรจะดีสิ ต้องไปแก้ปัญหา
วิชาการสดิดสดิ้งของพระเอกกันได้นะคะน่ารักตลกมุกฮามีอยู่เป็นระยะรับรองความน่ารักความฟินกันค่ะ